เอา ก็ไม่ได้ก็มาที่นี่เดี๋ยวเขาก็นัดอีกก็ต้องขึ้นขึ้นลงลงอีก
สวัสดีครับคุณชายยาลองในทีมงาน แซ่บๆสุดๆมาอยู่ที่ห้องน้ำนะครับมาอยู่นะครับเราจะมาเที่ยวดอยสะโง้กันนะครับดูวิวสวยๆงามๆนะครับวันนี้
จะไปหาที่โน่นนะ
นะครับดูข้างหลังครับสวยมากครับ อ่า
อยากจะไม่ทำงานบรรพกแล้วเนี่ย
นี่เราก็ขึ้นมาถึงจุดสูงของดอยสะโง้แล้วครับนี่ป้ายดอยสะโง้ นี่ครับวิวสูงๆนะครับสวยๆครับ มองไปข้างหน้าจะเป็นดอยนางนอนนะครับ นะ อ๋อครับผม อ๋อครับ นี่นะครับท่านใดอยากมาเที่ยวมาชมได้นะครับดอยสะโง้ครับวิวตอนนี้กำลังสวยงามครับ นะ ตอนนี้ยังไม่ค่อยมีคนเยอะเท่าไหร่ครับเป็นช่วงโควิดนะฮะคนเที่ยวไม่ค่อยมีนะ นี่ครับข้างหน้านี่จะมีสะพานนะครับสะพานไม้ไผ่เลย สะพาน นี่ครับมาลอยชักโง่วันนี้ ทั้งเกาะนี่ก็มีอยู่สามคนนะครับนี่ อาโล เยอะเหลือเกิน
รอยชะโง่ สะนะสะโง่ สะพานต้องไปต้องไปถ่ายหลังไม่นี่น่ะ อันนี้ติดตั้งเรา
นี่ มีสะพานไม้ไผ่รอบๆนี่เนอะ
เรียกรู้เราเนี่ย ไปคาเฟ่ว่าถ้าเป็นหน้าหนาวนะไป รีสอร์ทนี้ก็คงจะดีอยู่
นี่นะครับ
เจสอง
มันอยู่
กลางนี้ของดีนะ
ดอยชะโงกนะครับแต่มองไปทางประเทศลาวนะครับเป็นตึกใหญ่ๆสูงๆเยอะแยะเต็มไปหมดนะฮะนี่ครับ
ตอนนี้ไม่ใช่แต่ยัง สวย
นี่ครับ
ธรรมชาติเลยนะ
ฝั่งประเทศลาวนะฮะ ดูเด้อท่านผู้ชมเด้อ
ถ้าใหญ่ก็พ่อหมอแล้วเนาะนาหน่อย
นี่ครับ
ช่างมันก็เลยบางสิ่ง
เนี่ยประเทศลาวเจริญขึ้นมากนะครับตอนนี้มีแต่ นี่นะครับจะเป็นซุ้มนะครับซุ้ม เพื่อ นั่งดูบรรยากาศนะฮะ สวยมากครับ นี่ฮะ สุดยอดครับ ที่ดอย ชะโง้นะฮะเขาทำวิวใหม่นะครับสวยๆครับ มานั่งชมวิวดื่มเครื่องดื่มเยอะดื่มอาหารต่างๆนานามีทุกอย่างมีหลายชนิดนะครับผม นี่นะครับ สวยจริงๆครับผม
อยากได้ ต้องให้ทำยังไง
นี่นะ คนมานั่งกินนะครับผม วิวงามๆสวยๆครับมองท้ายท้ายสุดเราก็มาอยู่วัดพระธาตุ เจดีย์พระธาตุผาเงานะครับ นี่ มาทำบุญ เนี่ยถ่ายรอบๆบนพระธาตุผาเงานะครับ นี่นะฮะ แม่น้ำโขงนะครับนี่ บนพระธาตุผาเงาครับ
เอวังโหโตสาธุขึ้นก็ได้โลกสาธุง่ายๆไม่ต้องจับก็ได้ ให้แต่ว่าคนใดคนหนึ่งต้องมา นอกนั้นก็ อนุโมสาธุคืออานกมือไว้แล้วก็กรวดน้ำเอามือไว้ก่อน เอวังโหตุดีวันนี้ก็เป็นวันดีสิ่งประเสริฐพร้อมด้วยสิ่งทั้งหลาย บัดนี้ก็มีท่านญาติธรรมทั้งหลายเหล่านี้ผู้เอ่ยนามตนเองและครอบครัวไม่ได้มาก็ตาม ท่านเหล่านี้ได้มีจิตศรัทธาอุตสาหะในพระพุทธศาสนา ได้น้อมนำมาซึ่งชีวิตสัตว์ให้เขาไปทานเพื่อที่จะปล่อยชีวิตสัตว์นี้ซึ่งเป็นการสร้างกุศลใหญ่ปล่อยชีวิตปล่อย ให้ท่านได้ให้สิ่งที่มีชีวิตแน่ได้มีอายุยืนยาวต่อไป รวมทั้งขึ้นทั้งเครื่องทายทานสมควรแก่สมณบริโภคอุปโภคเหล่านี้ เป็น เอวเมวะโตทินังเปตานังกปติ
อืม
อิชิตังมติตังตุมังคิปะเมวะสมิจตุ
อืม ความสุขความเจริญ
สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปราโสยถา
ความก้าวหน้า ต่างนี้ธุรกิจต่างๆให้มันสมบูรณ์
มานิโชติระโสยถาสพิติโย วิวัชชันตุสัพโรโควินัสตุมาเตภวัต
อาหารกันนะครับขอให้ครับทางนี้
วันรายโยสุขีทีคายุโกภวาภิวาทนาสีลิสนิจัง
ให้เคยใส่เคยมาเยี่ยมมาเยือน มาที่สงบสงบ
พุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏฐานติยายุโน
สาธุสาธุสาธุ
สุขังภาลังบุญกุศลใหญ่ในการทำ